ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโด สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามในฤดูกาลทั้งสี่ของพื้นแผ่นดินและทะเลที่อุดมสมบูรณ์ เราจะพาท่านเดินทางท่องเที่ยวอย่างเพลิดเพลินไปกับมนต์เสน่ห์ของฮอกไกโด
ร้านกาแฟที่สามารถใช้เวลาไปกับการพักผ่อนอย่างช้าๆและหวนคิดถึงความหลังด้วยกาแฟที่ดีเยี่ยมและเค้กตามฤดูกาล เป็นร้านที่เปิดกิจการมาอย่างต่อเนื่องกว่า หกสิบ ปี และยังคงรักษารสชาติแบบดั้งเดิมไว้ คุณยังจะได้ลิ้มรสอาหารจานเนื้อที่แสนนุ่ม เป็นมื้อที่เยี่ยมสุดๆเลยละครับ
แค่เห็นก็ดูออกเลยว่านุ่ม
ครับนอกจากนี้ยังจะได้พบกับของหวานที่ขึ้นชื่อจากสองร้านที่ก่อตั้งมายาวนานและของใช้ที่มีจากในท้องถิ่นด้วยนะครับ เที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้เราจะไปพบกับรสชาติของเมืองอาซาฮิคาวะที่ให้ทั้งความรู้สึกดีๆและอารมณ์ของประวัติศาสตร์อันยาวนานกันครับ
ยินดีต้อนรับคุณอามายะนะครับ
ครับผมด้วยความยินดีเลยครับและที่ที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันวันนี้ก็คือที่นี่นั่นเองนะครับชมภาพจากกล้องพาโนรามาได้เลยครับที่อาซาฮิคาวะนี่อากาศดีจังเลย
ครับ โอ้โหเท่าที่ดูจากหน้าจอนี่ก็ไม่เห็นเมฆเลยนะครับ
ครับที่ใจกลางเมืองอาซาฮิคาวะนี้นะครับจะได้เพลิดเพลินกับอาหารอร่อยๆกันมีร้านค้าเก่าแก่ที่ชวนให้คิดถึงสมัยก่อนเยอะเลยแหละครับ
อื มโอ้ดีครับ
ผมได้ไปสำรวจรอบๆดูมาแล้วไปชมเลยครับไปชมเลย สวรรค์ของคนเดินเท้าในใจกลางเมืองอาซาฮิคาวะสวนสาธารณะย่านช้อปปิ้งเฮวะโดริที่นี่เป็นสวรรค์ของนักเดินช็อปขนาดใหญ่เป็นที่แรกในประเทศญี่ปุ่นเลยร้านค้าที่เป็นจุดมุ่งหมายแรกของเราอยู่ถัดจากสวนสาธารณะย่านช้อปปิ้งนี้ไปเล็กน้อยเองนะครับ และนี่ก็คือที่นี่โคฮิเทชิโรรุ
เป็นอาคารที่ดูมีรสนิยมดีนะครับ
ว้าว ภายในร้านก็บรรยากาศดีมากๆเลยครับคุณผู้ชม โอ้ ว้าว พบกับของดีเข้าแล้วล่ะครับ ดูเป็นสไตล์วินเทจหรือเปล่านะเนี่ย
ร้านที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง เจ็ดสิบสาม ปี มาตั้งแต่เปิดร้านครั้งแรกเลยนะครับ
โอ้
ซึ่งคงสภาพเดิมมาตั้งแต่สมัยเจ้าของเดิมคุณคิตามูระเลยนะครับ ย้อนกลับไป
โอ้
ในสมัยนั้น
เจ็ดสิบสามปี
ใช่แล้วครับ
อืมเป็นร้านกาแฟที่ว่ากันว่าเก่าที่สุดในอาซาฮิคาวะมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า หรือปีโชวะที่ สิบสี่ เมื่อฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมามีการปิดร้านไปครั้งหนึ่งเนื่องจากมีการเปลี่ยนเจ้าของครับและก็เปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งเป็นร้านที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ทำให้หวนระลึกถึงในอดีตและสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือคุณต้องมาดื่มให้ได้กาแฟราคา หนึ่งพัน เยนเป็นร้านที่มีชื่อว่าเกอิชานะครับกลิ่นไม่ฉุนเกินไปนักจะลองชิมนะครับ อืม โอ้ ว้าวมีรสขมของกาแฟอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองที่โดดเด่นไปกว่านั้นก็คือมีรสเปรี้ยวของผลไม้อยู่มากกว่าด้วยนะครับ โอ้
ครับผมมีรสหวานและเปรี้ยวผสมผสานกันอย่างกลมกล่อมและมีกลิ่นหอมของกาแฟจะระเหยอยู่ในปากนานเลยครับ
เป็นกาแฟโฮมเมดพรีเมียมที่ทางร้านสั่งคั่วเมล็ดกาแฟเป็นพิเศษเลยล่ะครับทำให้ลืมภาพของกาแฟที่เคยดื่มมาไปเลยล่ะ
เอ๊รสชาติกาแฟแบบ fruity เนี่ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันน่ะ
ให้อารมณ์ใกล้เคียงกับชานั่นแหละครับ
ใช่เลยใช่ใช่
นอกจากนี้นะครับยังมีเค้กโฮมเมดที่เข้ากันได้ดีกับกาแฟคั่วที่สามารถเลือกระดับการคั่วได้ทั้งละเอียดปานกลางและหยาบครับ
โอ้ยดูน่าทานจัง
โอ้ดูเป็นเงาเลยนะคะ
ใช่
เพิ่งเปิดตัวเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองสตรอเบอรี่มิลฟี่มีความสมดุลของรสหวานจากครีมและความเปรี้ยวจากสตรอเบอรี่ที่ลงตัวระหว่างชั้น
โอ้
โอ้โห
แบบนี้นะครับมันจะ
ย
ดูสิครับ
มีครีมสอดแทรกอยู่ดูคล้ายกับแซนด์วิชที่มีความชุ่มฉ่ำ
ว้าว
รับรองว่าเพลิดเพลินจนลืมเวลาไปเลยล่ะครับ
เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยนะ
อืมนั่นสิคะ
อืมเป็นร้านที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีความคลาสสิกขนาดนี้ก็ยังคงจะเปิดต่อเนื่องต่อไปอีกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ผมก็ตั้งใจที่จะให้คงสิ่งดีๆเอาไว้ ซึ่งก็ได้รับกำลังใจ
ครับ
จากลูกค้าให้พยายาม ทำต่อไป อย่างดีที่สุดด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ ได้ทั้งความเพลิดเพลินกับรสชาติและบรรยากาศที่ทำให้หวนคิดถึงในอดีตจึงมีผู้สูงอายุเข้ามาเยี่ยมเยียนเป็นจำนวนมาก กลับมาท่องเที่ยวอีกครั้งในสวนสาธารณะย่านช้อปปิ้งกันครับที่สวนสาธารณะย่านช้อปปิ้งนี้จะมีประติมากรรมอยู่เจ็ดอย่างด้วยกันที่เมืองอาซาฮิคาวะนี้ถูกกล่าวขานว่าเป็นเมืองแห่งประติมากรรมครับที่ซึ่งใจกลางเมืองจะพบกับงานประติมากรรมมากมายเราจึงเดินเพื่อหาความเพลิดเพลินดูว่าจะมีสิ่งใดน่าสนใจบ้างไหมนะที่ข้างๆสวนสาธารณะย่านช้อปปิ้งนี้ได้พบกับร้านที่ทำให้นึกถึงอดีตอย่างคาดไม่ถึงเลยครับ
เออแล้วเป็นร้านอะไรกันล่ะ
โอ้ นั่นน่ะสิ
<laughs> นี่สุดยอดเลยกลางถนนเลยครับเนี่ยโอ้ยปัจจุบันไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับแบบนี้ถนนอย่างนี้จิยูเคน จิยูเคนเป็นร้านทงคัตสึกับเนื้อย่างครับ และท่านนี้ก็คือคุณธนากะเทรุฮิโกะเป็นรุ่นที่สองแล้วอาหารเนื้อหมูก็คืออาหารที่เป็นเมนูขึ้นป้ายครับเริ่มเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า หรือปีโชวะที่ ยี่สิบสี่ เอาล่ะครับอาหารชุดแบบสมัยก่อนนี่ดีจังเลยนะฮะมีอยู่หลายเมนูเลยล่ะดูสิทั้งคาเร่ข้าวผัดออมเล็ตและที่ดูน่าสนใจก็คือนี่ล่ะครับข้าวหน้าเนื้อเขียนในวงเล็บไว้ว่าเนื้อย่างด้วยนะครับ ข้าวหน้าเนื้อนี้คิดว่าเป็นอาหารแบบไหนเหรอครับ
อืมคิดว่าน่าจะเป็นแบบโปะเนื้อลงบนข้าวหรือเปล่า
นั่นน่ะสินะผมก็เลยรีบสั่งมาดูเลยครับ
อ๋อนั่นไง เริ่มแล้ว
เริ่มจากการย่างเนื้อด้วยกระทะย่าง
โอ้โห ชิ้นเบอร์เริ่ม
นี่ก็คือเนื้อหมูที่ผลิตได้จากฮอกไกโดเป็นเนื้อชิ้นหนาสุดยอดไปเลย
โอ้โฮน่าทาน
และเมื่อพูดถึงการปรุงรสนะครับก็จะใช้ ketchup เป็นวูสเตอร์ซอสนะครับทีนี้ก็จะทราบแล้วนะเมื่อพูดถึงข้าวหน้าเนื้อที่ร้านนี้ก็คืออาหาร
โอ้โห โอ้ย
โอ
ที่มักจะเรียกกันว่า pork chop
น่ากินม้าก
อ๋
นั่นเอง
ครับ
ทำให้คิดถึงอดีตกันได้เลยนะครับ
อ นะคะใช่คิดถึงขึ้นมาเลยอะ
จริงด้วยครับ
ปริมาณเนื้อก็สุดยอดเลยล่ะสองร้อยกรัมต่อหนึ่งคนได้ปริมาณเยอะทีเดียวครับ
โอ้โหอิ่มเลยล่ะ
อืม
ใช่
อืม
อืมอยากทานบ้างแล้ว
โอ้ นุ่มมากเลยครับ เป็นรสชาติที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย รสชาติยอดนิยมแบบอาหารในบ้านนะครับอืมอาหารบ้านๆอย่างนี้ดีจัง
ครับก็มีมากว่า หกสิบสองถึงหกสิบสาม ปีได้แล้วล่ะ
โอ้เป็นเมนูที่มีมากว่า
ครับ
หกสิบสอง หกสิบสาม ปีแล้วเหรอทั้งวิธีการทำและรสชาติไม่เปลี่ยนแปลงเลยเหรอครับ
ครับใช่ครับ โอ้คือไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับครับ
ไม่เคยเปลี่ยนนะ โอ้ ยังคงรักษารสชาติแบบดั้งเดิมไว้โดยเป็นเมนูที่ไม่นำมาดัดแปลงใหม่เลย ที่จริงแล้วโนริโมโตะซังลูกชายก็ได้มาช่วยทางร้านด้วยครับในตอนนี้ซึ่งคุณโนริโมโตะได้ไปฝึกอบรมการทำอาหารยุโรปมาจากทั้งที่โตเกียวและฝรั่งเศสและกลับมาอยู่ที่อาซาฮิคาวะแห่งนี้แหละครับ
อ่า
และหนึ่งในความภาคภูมิของเมนูคุณโนริโมโตะซังก็คือสตูเนื้อนี่แหละครับ
โอ้น่ากินมาก
เนื้อนั้นจะใช้ส่วนจากส่วนแก้มของเนื้อวัวครับที่ผลิตจากฮอกไกโด มีคุณสมบัติที่มีเจลาตินอยู่เยอะเลย
น่าทานจังเลย
อืม อืม
เอออะไร
อืมเนื้อวัวนี่เปื่อยมากๆเลยครับดึงดึงดึง
โอ้
ดึงดึงจริงๆด้วย
ไปถึงโตเกียวและต่างประเทศ
ครับ
ทำไมถึงได้คิดอยากกลับมาอยู่ที่นี่ล่ะครับเพราะอะไรครับไหนๆก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วทำไมกลับมาครับเป็นเพราะอะไร <laughs> ลองบอกหน่อยสิครับ
ก็ต้องกลับมาเป็นรุ่นที่สามต่อนะครับ
ครับ
โอ้
คือเป็นประเพณีที่สืบต่อกันยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วล่ะครับ
นั่นสินะ
แหมตอบแบบนี้คุณพ่อต้องปลื้มปริ่มแน่นอน
<laughs> ก็แง่ละครับ และนี่เองที่ทำให้ได้บรรยากาศของความเก่าและความใหม่ผสมกันอย่างพอดีพอด
พูดถึงของอีร่อยแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ก็ยังได้รับความรักจากทุกคนนะนะ
ลงตัวเป๊ะ ครับการเดินทางท่องเที่ยวยังมีต่อครับกับเมนูรสชาติอร่อยที่ทำจากคนรุ่นเก่าสะท้อนถึงอารมณ์และประวัติศาสตร์ที่อาซาฮิคาวะกับของหวานชนิดใหม่
ของหวานชนิดใหม่เหรอ เอ๊ะเป็นยังไงกันหนอ
ที่ที่จะไปต่อไปเป็นโรงไวน์ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า หรือปีเมจิที่ สี่สิบสอง ยาวนานต่อเนื่องมากว่า หนึ่งร้อยสาม ปีนั่นก็คือโรงบ่มไวน์ทากาซาโกะ ที่นี่ไม่ได้เปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเลยนะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเพื่อดูการนำเข้าจัดเก็บและการดำเนินการเก็บรักษาได้ครับโรงบ่มเหล้าที่อาซาฮิคาวะนี้ตั้งมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วและที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในท้องถิ่นตอนนี้ก็มีแต่โรงบ่มไวน์ทากาซาโกะสองโรงนี้เท่านั้นเองนะครับ
โอ้โหมีมาตั้งแต่สมัยเมจิเลยนะ
ครับผมสามารถทดลองดื่มแบบนี้ได้ด้วยนะครับ
อุ๊ยดีจัง
แม้แต่คนที่ไม่ดื่มเหล้าก็ให้การตอบรับที่ดีแน่ๆรับรองได้เลย อืมอ่า อร่อยมากเลยครับขออีกสักแก้วหนึ่งนะครับคุณพี่
ครับครับ เอ่ออีกแก้วก็ได้ครับเอ่อแต่ที่จริงแล้วมีของหวานอร่อยๆที่ใช้สารเหล้าที่ผลิตจากโรงบ่มทากาสโกะของเราด้วยนะครับ
ฮะ
นั่นก็คือที่โรงแรมแกรนด์อาซาฮิคาวะครับ
โอ
อย่างเค้กอร่อยอร่อยหรือพุดดิ้งเค้กก็มีครับ
้ เออพุดดิ้ง
ครับใช่ครับ
เออนั่นละน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับเมื่อได้ยินว่าอร่อยจึงรีบตรงไปที่โรงแรมอาซาฮีแกรนด์โฮเทลทันทีเลยเป็นโรงแรมที่สืบทอดรักษาประเพณีมาอย่างต่อเนื่องกว่าครึ่งศตวรรษได้แล้วล่ะครับ
โอ้โหบรรยากาศสุดๆไปเลย
ขอโทษนะครับคือได้ยินมาว่าที่นี่มีของหวานที่ใช้สาเหล้าของโรงบ่มทากาซาโกะด้วยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
เอ๊ะ ฮะทางนี้เหรอครับ
ค่ะ
นี่เหรอ <laughs> ดูสิครับเขียนไว้ว่าขนมหวานสำหรับผู้ใหญ่ ที่โชว์ไว้ก็จะมีโรลเค้กพุดดิ้งและสโคนขนมหวานห้าชนิดเรียงรายกันอยู่ทุกอย่างจะใช้สาเหล้าเป็นส่วนประกอบ
โอ้นั่นนั่นนั่นมักกะรอนก็มีด้วย
โอ้ โหดูสิ
พุดดิ้งอีกโอ้โหย
ผมได้รับการแนะนำให้ทานพุดดิ้งดูครับเออ
แหมดูเหมือน soft pudding เลยนะ
อืมอืม
ต้องนุ่มแน่
โอ้มีจริงๆด้วยนะครับ
ค่ะ
รสชาติที่มีส่วนผสมของสาเหล้าน่ะแต่ก็รสนุ่มดูไม่ออกเลยนะครับว่าใส่สาเหล้าด้วยอุ้ยอร่อยมากเลยนะครับ
ค่ะ นั่นสินะคะ
และสำหรับโรลเค้กนี้ก็จะใช้สาเหล้ากับแป้งข้าวเจ้าทำให้ดูนุ่มคล้ายกับฟองน้ำเลยทีเดียวกลิ่นหอมของเหล้าจากครีมเนื้อนุ่มที่ฟุ้งกระจายนั้นยอดเยี่ยมจริงๆเลยล่ะครับ
ค่ะ ด้วยความที่อยากจะบอกต่อถึงเหล้าที่แสนอร่อยของอาซาฮิคาวะก็เลยคิดว่าในฐานะโรงแรมนั้นจะสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ จึงคิดจะลองทำของหวานออกมาดูนะคะ
อืม ครับผม โรงแรมที่เป็นเสมือนตัวแทนของอาซาฮิคาวะกับโรงเหล้าที่มีประวัติศาสตร์จึงได้ออกมาเป็นของหวานที่เรียกว่าฮาร์โมนีที่แสนอร่อย
โอ้โหไม่ธรรมดา
ครับที่ที่เราแวะไปในครั้งนี้นะครับจะได้ว่ามีแต่สถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษทับทั้งนั้นเลยฮะการท่องเที่ยวเพื่อค้นหาเมนูใหม่ๆแบบนี้นะครับแน่นอนว่าสนุกมากเป็นการท่องเที่ยวที่ได้ลองลิ้มชิมรสสัมผัสกับประวัติศาสตร์ของอาซาฮิคาวะให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยล่ะครับ
อืม ครับครับ ครับ ใช่ แล้วมันก็มีเรื่องราวต่างๆที่ต่อเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนานด้วยนะ
อือหือ ทำให้เข้าใจถึงเหตุผลที่สืบทอดกันมาเลยนะคะ
ใช่ครับแต่ในนั้นก็ยังคงมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอีกด้วยนะเนี่ยนะ
ถูกต้องแล้วล่ะครับผู้คนที่ช่วยกันรักษาประวัติศาสตร์อันเก่าแก่นี้และยังรู้สึกได้จากประวัติที่ซึมซับและบอกเล่าออกมาโดยผู้คนจากร้านต่างๆนะครับเอาละฤดูกาลต่อจากนี้ไปผมคิดว่าน่าจะมีผู้ไปเยือนสวนสัตว์อาซาฮิคาวะเป็นจำนวนมากเลยครับและถ้ามีโอกาสได้แวะไปดูถนนสายประวัติศาสตร์ของเมืองอาซาฮิคาวะก็จะดีไม่น้อยครับผม
ครับ โอ้เยี่ยมไปเลยถนนสายที่ว่านี้นะครับอยากให้มีการให้ความสำคัญจากที่ฟังคุณอามยะถ่ายทอดขอบคุณมากครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ที่ฮอกไกโดนั้นสถานที่ที่ฤดูใบไม้ผลิก่อนที่อื่นๆก็คือโดนันค่ะ นอกจากเราจะไปเยี่ยมชมที่ชมซากุระที่มีชื่อเสียงแล้วยังได้เพลิดเพลินกับเมนูที่มีเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ผลิเท่านั้นด้วยกลิ่นของซากุระคลุ้งขึ้นมาเลยค่ะกระจายอยู่เต็มปากเลยอะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ฮาโกดาเตะแค่มองด้วยตาก็เห็นสีสันของความหวานของซากุระแล้วค่ะเราจะไปพบกับสวีทซากุระกัน และที่มัตสึมาเอะที่เรียวคังเก่าแก่จะได้พบกับฮานามิเบนโตะที่ได้รับความนิยมอย่างมากต้องทำถึงวันละห้าร้อยกล่องต่อวันอีกไม่นานจะเข้าสู่ช่วงที่ซากุระบานเต็มที่แล้วล่ะค่ะ ในวันนี้เราจึงรีบเดินทางไปที่ฮาโกดาเตะและมัตสึมาเอะเพื่อชมซากุระกันค่ะ
เพิ่งปรากฏตัวครั้งแรกในวันนี้ครับขอแนะนำให้รู้จักผู้รายงานคนใหม่ของเราคุณยามาโมโตะฮิโรโกะครับขอความกรุณาด้วยครับ
ขอฝากตัวด้วยนะคะ
ในครั้งนี้จะไปท่องเที่ยวแบบไหนที่ฮาโกดาเตะครับ ว่าไงครับ
ค่ะ เราจะตามเสียงรอยเท้าผู้คนมุ่งสู่ฤดูใบไม้ผลิที่มัตสึมาเอะและฮาโกดาเตะกันนะคะพบกับเมนูที่มีเฉพาะช่วงนี้ด้วยค่ะ เมื่อพูดถึงสถานที่ชมซากุระที่มีชื่อเสียงของฮาโกดาเตะแล้วก็ต้องเป็นสวนสาธารณะโกเรียวคาคุเท่านั้นเมื่อวันศุกร์สัปดาห์ก่อนซากุระยังคงเป็นดอกตูมสีเขียวอย่างที่เห็นนะคะ และช่วงที่ซากุระบานนั้นจากหอคอยที่โกเรียวคาคุทาวเวอร์จะเห็นมีนักท่องเที่ยวมาแออัดกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะซึ่งฉันเองก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกงั้นเหรอครับ
ค่ะเป็นมุมมองที่สุดยอดมากทิวทัศน์แบบนี้เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลของซากุระเลยค่ะที่สวนสาธารณะโกเรียวคาคุราวกับถูกย้อมสีให้เป็นสีชมพูเลยเราจะไปสนุกกับการค้นหาเมนูที่มีเฉพาะในช่วงใบไม้ผลิเท่านั้นกันนะคะเราจึงมุ่งหน้าไปที่ร้านมิลกิสโมชั้นสองของโกเรียวคาคุทาวเวอร์และที่นี่ก็คือร้านเจลาโต้ไอศครีมอิตาเลียนค่ะน่ารักมากเลยค่ะนี่เจลาโต้ใช่ไหมคะสีสันสดใสด้วย
อ๋อ
passion fruit และสีม่วงรสมันเทศก็มีด้วยเหมือนกันดึงดูดความสนใจจังเลยอ่ะ อ่าเจอแล้วล่ะค่ะ ซากุระไงคะเห็นไหมคะ รสชาติแห่งฤดูกาลนี้เลย อยากทราบว่าซากุระเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเฉพาะช่วงนี้หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์จากซากุระที่มีเฉพาะช่วงเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมค่ะ
เอ๊ะเป็นนมที่ใช้สารสกัดจากซากุระและนมจากฮากาโดเตะเป็นหลักค่ะมีเจลาโต้รสชาติผักผลไม้ต่างๆให้เลือกกว่าหกสิบชนิดและหนึ่งในนั้นก็คือซากุระนี่แหละค่ะซึ่งทำเฉพาะฤดูกาลเท่านั้นและเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย
อืม
เธอนะคะ อืม
เป็นไงครับ
มี กลิ่นของซากุระสุดยอดเลยค่ะทำให้รู้สึกราวกับเป็นรสชาติของซากุระจริงๆเลยอะ
โอ
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ
แล้วก็มีรสออกเค็มของเกลือเล็กน้อยด้วยนะคะ
้ โอ้โห น่าทานจัง
มีนมเป็นหลักค่ะ แล้วก็สารสกัดจากซากุระ แล้วก็มีรสเค็มๆจากใบซากุระเค็มอยู่บ้างนะคะ
อ๋อ
เป็นไอศกรีมเย็นๆที่สามารถลิ้มรสชาติในแบบญี่ปุ่นได้และเพลิดเพลินได้ไปถึงปลายเดือนพฤษภาคมค่ะ นอกจากนี้เพื่อได้ชิมรสชาติของช่วงฤดูใบไม้ผลิจึงไปชมร้านขนมที่ก่อตั้งมานานกว่า หกสิบ ปี อยู่ใกล้ๆกับสวนสาธารณะโกเรียวคาคุชื่อร้านฟูเกตสึโดค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าวได้กลิ่นของเนยกับน้ำตาลโชยมาเลยอะ เค้กพวกนี้ก็น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ เออคือฉันกำลังมองหารสชาติของฤดูใบไม้ผลินะคะ มีไหมคะ
อ๋อครับ ครับ ที่นี่มีซากุระสวีทจะมีเฉพาะช่วงของทุกๆปีนะครับครับ
ซากุระสวีทได้ทำต่อเนื่องมาทุกๆปีประมาณสิบปีก่อนหน้านี้ได้ละค่ะ ซึ่งในฤดูใบไม้ผลินี้จะมีอยู่สามชนิดด้วยกัน ชนิดแรกจะมีรูปร่างคล้ายโดม และสีของดอกซากุระชื่อมารุชีสเป็นชีสเค้กที่มีส่วนผสมของไซรัปจากซากุระและเป็นเค้กที่นุ่มมากๆเลย
แค่เห็นก็ดูน่ารักแล้วนะคะ
นั่นน่ะสิครับ
ชนิดที่สองก็คือซากุระ fresh cheesecake เป็นเค้กฟองน้ำสีเขียวและที่ fresh cheese ทั้งสองข้างจะเป็นรสชาติของซากุระ ตรงกลางก็มีเชอรี่เชื่อมด้วยไซรัปใส่อยู่ด้วยนะคะ
โอ้ เชอรี่งั้นเหรอครับว้าว
ใช่และชนิดที่สามเพิ่งเริ่มทำครั้งแรกในปีนี้ค่ะก็คือซากุระเอแคลร์ที่เห็นเคลือบๆผิวอยู่นั้นดูเผินๆจะคล้ายกับช็อกโกแลตใช่ไหมคะแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ฟองดังค่ะและเป็นของแข็งที่ตกผลึกจากน้ำตาลผสมเข้ากับน้ำเชื่อมกลิ่นซากุระและใส่สีผสมเป็นสีชมพูเป็นเอแคลร์ซากุระที่สุดยอดไปเลยค่ะ อืม พอเข้าปากเนี่ยกลิ่นของซากุระจะคลุ้งขึ้นมาค่ะ กระจายอยู่เต็มปากเลยอะ คิดว่าจะมีแต่ด้านนอกซะอีก แต่ภายในเองก็มีรสชาติและกลิ่นอ่อนๆของซากุระอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับ ตรงนี้จะใส่ไซรัปจากซากุระแล้วก็มิ้นท์ลงไปด้วยนะครับ ผสมให้เข้ากันกับเนื้อครีม
อ๋อ
เป็นการเสริมรสชาติด้วยไซรัปจากซากุระเข้าไปนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะได้เพลิดเพลินกับกลิ่นของซากุระจากด้านในด้วยนะครับ
ความหวานที่เต็มไปด้วยรสชาติของซากุระนั้นจะสามารถเพลิดเพลินได้ไปถึงช่วงซากุระที่ฮาโกดาเตะร่วงเลยค่ะฉันอยากพกสวิตซากุระที่น่ารักนี้ไปชมดอกไม้ที่สวนสาธารณะจังเลยอะ ต่อไปเราจะไปเที่ยวชมสถานที่ที่มีชื่อเรื่องดอกซากุระกัน ที่มัตสึมาเอะนั่นเองค่ะและที่โรงแรมเก่าแก่ของเมืองโจกามัจิมีการทำฮานามิเบนโตะขึ้นมาถึงห้าร้อยกล่องต่อวันเลยละค่ะ ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้พบกับเมนูที่มีเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ผลิ ในสถานที่ที่มีชื่อเรื่องซากุระกันนะคะ ซากุระที่โดนันมัตสึมาเอะยังคงเป็นสถานที่ยอดฮิตรอคอยสำหรับช่วงนี้และเมื่อเดินไปถึงโจกามาจิก็พบบางอย่างค่ะ อ๋อ ฮิโรโกะโซบะ ในหนึ่งปีจะลิ้มรสได้เฉพาะช่วงฤดูใบไม้ผลิเท่านั้น
โอ้
เมื่อพูดถึงฮิโรโกะแล้วก็อดใจไว้ไม่ได้แล้วสิคะ
อ๋อครับ
ต้องไปดูกันเลยค่ะ ที่รู้สึกน่าสนใจตรงที่มีชื่อเหมือนกับฉันด้วยแหละค่ะทำไมฮิโรโกะถึงหาทานได้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น ก็เลยรีบสั่งมาดูทันทีค่ะ
อ๋อเป็นของคานสินะครับเนี่ย อ๋อ
โอ้ขอโทษที่ทำให้รอนะคะฮิโรโกะโซบะได้แล้วล่ะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ มีกลิ่นหอมของอิวาโนริด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
และฮิโรโกะคือส่วนไหนเหรอคะ
เป็นผักที่อยู่ข้างในนั้นล่ะค่ะ
เอ๊ะ
นั่นล่ะค่ะฮิโรโกะล่ะค่ะนั่นล่ะใช่เลย
เนี่ยเหรอคะ อ๋อ นี่คือฮิโรโกะเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นส่วนยอดที่งอกออกมาใหม่จากอาซากิประมาณสิบเซนได้นะคะก็เลยเรียกส่วนนี้ว่าฮิโรโกะนั่นเองค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ที่มัตสึมาเอะจะเรียกยอดอ่อนของอาซากิที่คล้ายกันกับต้นหอมว่าฮิโรโกะนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นของที่มักจะหาทานได้เฉพาะช่วงใบไม้ผลิเท่านั้นนะคะ
อ๋อสำหรับคนในท้องถิ่นคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ
ใช่แล้วค่ะอย่างร้านนี้เขาจะเริ่มเก็บเกี่ยวฮิโรโกะประมาณเดือนสอง แล้วก็เอามาตีเข้ากับไข่และทานกับโซบะค่ะ จึงมีเฉพาะแค่ช่วงฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งฮิโรโกะโซบะจะใช้วัตถุดิบที่หาได้ในช่วงเวลานี้เท่านั้น และจะมีรสชาติเป็นยังไงนะเพิ่งเคยทานค่ะ
เป็นไงครับ
โอ้ย หวานมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เคี้ยวได้กรุบๆกำลังดีเลยเลยค่ะ
ค่ะเป็นกลิ่นอายของฤดูใบไม้ผลิอย่างแท้จริง พอมันแตกหน่อก็รู้ได้เลยว่าถึงฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ
อ๋อ นั่นสินะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นโซบะที่จะมีเฉพาะช่วงจนกว่าฮิโรโกะจะหมดไปนั่นเองค่ะ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงรสชาติฤดูใบไม้ผลิที่มัตสึมาเอะและที่นี่ฉันก็บอกความลับหนึ่งอย่างกับคุณแม่ด้วย บังเอิญนะคะคือดิฉันเองชื่อยามาโมโตะฮิโรโกะนะคะ
อ๋อเหรอคะ โอ้เหรอคะ
ฮิโรโกะไงคะ
โอ้งั้นเหรอคะ
ค่ะ ขอฝากตัวด้วยนะคะ
บังเอิญจริงๆโอ้ ไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะ ต้องขอโทษที่เล่นด้วยจากใจจริงนะคะ ที่มัตสึมาเอะก่อนที่จะมาถึงฤดูการชมดอกไม้นั้น จะมีการจัดเตรียมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวกันค่ะ ที่เรียวคังเก่าแก่ซึ่งก่อตั้งมานานกว่า หกสิบ ปีนั้น เมื่อเดือนก่อนได้มีการปรับปรุงโอฟุโระแบบเปิดโล่ง และจัดทำสวนที่สามารถมองเห็นดอกคาเมเลียเตรียมไว้ค่ะ นอกจากนี้ทุกปีเพื่อให้ความเพลิดเพลินสำหรับนักท่องเที่ยว ทางโรงแรมยังจัดทำเบนโตะขึ้นเป็นพิเศษด้วยล่ะค่ะ
ขอโทษที่ทำให้รอนะคะซากุระเบนโตะที่จัดทำขึ้นเฉพาะฤดูกาลค่ะ
โอ้ยภาชนะน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะแล้วก็มีข้าวสีซากุระสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ที่นี่ช่วงพีคสุดต้องทำซากุระเบนโตะนี้ถึงห้าร้อยกล่องต่อวันเลยล่ะค่ะ ข้าวจะเป็นข้าวซากุระกับถั่วแดงเพิ่มด้วยแครอทและรากบัวและใบซากุระกับดอกซากุระหมักเกลือหุงเข้าด้วยกันนั่นเองค่ะ กลิ่นหอมของซากุระอันเลอค่าที่กระจายไปทั่วอร่อยมากๆนอกจากนี้ยังมีกับข้าวอีกเจ็ดอย่างซึ่งของหลักๆในนั้นได้แก่ผักดองโฮมเมดของมัตสึมาเอะค่ะซึ่งมักจะเป็นที่ชื่นชอบจากบรรดาลูกค้าผู้หญิงซึ่งผักดองของมัตสึมาเอะนี้จะมีรสชาติของโชยุที่ใช้ปลาหมึกและคอมบุจากในท้องถิ่นทำ ทานกับข้าวในรสชาติแบบชนบทสมัยเก่าและยังมีนี่ค่ะปลาหมึกทาสตะทอดและทำเป็นสีของดอกซากุระและผัดปลาหมึกบดทอดจากท้องถิ่นซึ่งล้วนเป็นรสชาติของฤดูใบไม้ผลิ อืม เข้ากันดีจังเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
รสชาติของปลาหมึกนั้นมันเข้มข้นมากค่ะ
ค่ะนั่นสินะคะ เป็นของเรียบง่ายแต่ก็มีรสชาติที่อร่อยมากเลยล่ะค่ะ
เบนโตะอาหารกลางวันที่เต็มไปด้วยรสชาตินี้ต้องสั่งจองล่วงหน้านะคะซึ่งแน่นอนว่าสามารถสั่งออกไปได้ซึ่งเข้ากับการชมซากุระได้เป็นอย่างดี ค่ะ
โอ้ซื้อกลับได้ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่มัตสึมาเอะนี้มีจำนวนต้นซากุระจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่น ต้นนะคะ แล้วก็มีสายพันธุ์มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิด ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก ที่เมื่อเทียบกับทั้งประเทศนะคะ ดังนั้นถ้าสนใจในซากุระแล้วล่ะก็
ค่ะ
ก็ต้องมาชมให้ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงเรื่องของจำนวนซากุระจากที่มีอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะคาดการณ์กันว่าที่สวนสาธารณะมัตสึมาเอะนี้ดอกจะบานประมาณวันที่สามของเดือนพฤษภาคมได้คุยกับคนมากมายเป็นอะไรที่สนุกจริงๆเลยนะคะชอบมากเลยค่ะ
ครับและจากนี้ต่อไปต้องพยายามกันมากขึ้นนะครับต้อง
ค่ะฝาก
ค่ะ
ขอบคุณคุณยามาโมโตะฮิโรโกะ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
ผู้รายงานหน้าใหม่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการท่องเที่ยวในฮอกไกโดสนุกใช่ไหมล่ะคะ ที่ฮอกไกโดนี้ยังเป็นอีกที่ในญี่ปุ่นที่มีมนต์เสน่ห์ที่น่าภูมิใจอีกมากมาย เมื่อได้ออกไปเที่ยวจึงจะได้รู้และได้พบสิ่งใหม่ๆติดตามชมท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดตอนต่อไปนะคะ